เป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ
ดีพ่อ มี
ฝนตกจ้า
หัวเถิกมากเลยอะ
ฟื้นแล้วค่ะ
ฟื้นแล้วหลังจากที่แจกอ้วกให้นกกินแถวนี้
แจกอ้วกตลอดทางไป3 กิโล
ไม่ไหวแล้ว
หาทาง เขาหลังนอน
ก็ยังไม่ถึง
เขาหลังนอน
จำไว้ว่าขึ้นมาดูดอกหงอนนาค ไม่ใช่ดอกหงอนไก่ <laughs> งง พูดซะดังเลย งง เออ เห็นเขาขำกัน เออ <laughs> งงเลยพูดดอกหงอนไก่
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราผ่านเนินป่าก่อมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็กำลังจะเหลืออีก2เนินสุดท้าย ซึ่ง พี่คนข้างหน้าน่ะ ตรงนู้นน่ะ เขาบอกว่าทำไมเราไม่หาที่เที่ยวอย่างอื่นกันวะ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงไหมแชมเปญ
จริง
เราดันทุลังมาโดยที่เพื่อนไม่รู้ว่า
ฉันมันทรมานตัวเอง
เนินที่ภูสอยดาวนั้น
เป็นอันดับ 4
ติดอันดับ4ของประเทศ
มาเซอร์ไพรส์ตอนแบบว่าอยู่เนิน3แล้ว
ใช่
แล้วก็ถามกลับไปว่าอ้าว มันเป็นอันดับ4ของประเทศเหรอ <laughs> แล้วฉันก็เข้าใจว่าทุกเนินอ่ะแบบทุกภูแม่งแบบเอ้ยยากอย่างนี้หมดแหละ กูแค่ไม่เคยเดิน
ซึ่งถามว่ากูอะบอกไหมในกลุ่มอะกูบอกแล้วว่ามึงไปภูสอยดาวไปหรออันดับ4ของประเทศเลยนะ เพื่อนก็สคิป
เอา ก็เอาเป็นว่ากูไปซื้อของวันสุดท้ายที่จะไป
<laughs>
ซื้อของทุกอย่าง ไม่เตรียมตัวล่วงหน้าไม่อ่านอะไรเลย
ซึ่งถามว่ากูอะบอกมันว่ามึงไปทีเราซูไหมมันบอกไม่เอาไม่อยากเข้ามันยากมากเลย
ยากต้องค้างคืนในป่าด้วย
ไม่เอาไม่เอาอีสัตว์ภูสอยดาว
สอยกูไม่ปล่อยดาว
ณตอนนี้คืออะไรตะคริวแดกนะจ๊ะ
โซคิวแดก
นี่
ที่สะส
ไม้เท้าฤาษี
มวิ่งมา6 กิโลไม่ได้ผลอะไรเลย เราก็จะไปให้ถึงจ้ะ ชอบความทรมาน
พาตัวเองมาทรมานไหนเหี้ย
ตอนนี้อยู่ไหนจ๊ะ
เนินเสือโคร่ง กำลังจะขึ้นเนินมรณะ ซึ่งกูว่ากูน่าจะมรณะแล้วแหละ
มรณะก่อนเนิน ฝากดอกหงอนนาคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วย
ใช่
ฝากทุกคนถ่ายรูปมาให้ดูด้วย
ก็คือ ทำเวลาไว้ว่า สัก4 โมงต้องถึงได้แล้ว
นี่คือกี่โมงแล้วมาหรอ
ประมาณบ่ายสอง
บ่าย 3บ่าย 2แล้วเหรอ
เออบ่าย 2บ่าย 3ได้แล้วประมาณนี้
บ่าย 3 แล้ว
อ่ะให้ไม่เกินแบบ5 โมงเลยด่วนๆ เพราะว่ารู้สึกแบบทรหดมาก
แบบ ก็
ก็คือมาทำอะไร
ได้บทเรียนว่า
มาทำอะไรที่นี่
เจียมตัวเอง <laughs> ก่อนจะไปไหนนะ
ทุกคนคะในที่สุดแล้วก็ถึงลานสนเรียบร้อยแล้วค่ะ ดีใจไหมคะเพื่อนเป็น